จังหวัดลพบุรีจัดกิจกรรมน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในวันนวมินทรมหาราช สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่หอประชุมเฟื่องทองอนุสรณ์ วิทยาลัยเทคนิคลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยนางสุวจี สิริปัญโย นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี นายสิทธิชัยหล่อประสงค์สุข สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรี เขตหนึ่ง ข้าราชการ ตุลาการ ทหาร ตำรวจ อัยการ ข้าราชการพลเรือน พนักงานรัฐวิสาหกิจ สถาบันการศึกษา ผู้บริหาร สมาชิกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี สมาชิกแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดลพบุรี และพสกนิกรจังหวัดลพบุรีทุกหมู่เหล่า จัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในวันนวมินทรมหาราช สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีกิจกรรมทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวน แปดสิบเก้า รูป ถวายพระราชกุศล จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี นำส่วนราชการประกอบพิธีวางพวงมาลาและถวายความเคารพ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และยืนสงบนิ่งเป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาที เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในวันนวมินทรมหาราช ครบรอบปีที่ แปด วันคล้ายวันสวรรคต รัชกาลที่ เก้า ในวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งนี้เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยเป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ตามที่คณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กำหนดชื่อวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันที่ สิบสาม ตุลาคมของทุกปี เป็นวันนวมินทรมหาราช ซึ่งแปลว่า วันที่ระลึกถึงพระมหาราชรัชกาลที่ เก้า ผู้ยิ่งใหญ่ ที่ทรงได้พระราชทานโครงการในพระราชดำริ และโครงการพัฒนาไว้มากกว่า สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด โครงการ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ให้มีความเป็นอยู่ที่ดี มีสุขภาพอนามัยแข็งแรง มีการศึกษา มีอาชีพมั่นคง และดำรงชีวิตอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ แก่พสกนิกรชาวไทย